สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดน่าสนใจจากหนังสือคู่มือเป็นนักการเมืองผู้มีความสุขของครูธรรม วงษ์แสงทองนะคะ ผู้เขียนเนี่ยพื้นฐานน่าสนใจมากคือ มีทั้งด้านพุทธศาสนาได้เกียรตินิยมเลยนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์เป็นวิทยากรพัฒนาคนมานาน หนังสือเล่มนี้ก็เลยเหมือนเป็นเอ่อไกด์บุ๊กว่าทำยังไงนักการเมืองถึงจะมีความสุขได้ ทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติเลยค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาลองสกัดแก่นสำคัญกันดูว่าทำไมนักการเมืองต้องมีความสุข แล้วจะทำได้ยังไง โดยใช้หลักเอ่อจิตวิทยา พุทธศาสนา แล้วก็การพัฒนาตัวเองนี่แหละค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะ คือความสุขของผู้นำเนี่ย มันไม่ได้ดีแค่กับตัวเขาเองนะ แต่มันส่งผลบวกไปถึงสังคมโดยรวมได้เลย สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เอ่อทำให้งานมันมีประสิทธิภาพแล้วก็ยั่งยืนด้วยครับ
ค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลย ทำไมความสุขถึงสำคัญล่ะคะ โดยเฉพาะในวงการการเมืองที่แบบเครียดจะตายไป ในคู่มือเขาว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ในคู่มือเขาชี้ว่า ผู้นำที่มีความสุขเนี่ยเอ่อจะรับมือกับความเครียดได้ดีกว่า
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วมันก็จะช่วยสร้างบรรยากาศดีๆ ในที่ทำงานเป็นมิตรภาพมากขึ้น แล้วก็อันนี้สำคัญเลย คือสร้างความไว้วางใจจากประชาชนได้ด้วยครับ
อือหือ น่าสนใจมากค่ะ แล้วแนวทางที่เขาเสนอที่ว่าผสมผสานจิตวิทยากับพุทธศาสนานี้เป็นยังไงคะ
ที่น่าสนใจคือเขาเอามาผสมกันได้ลงตัวนะ คือจิตวิทยาเนี่ยช่วยให้เข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่น ส่วนหลักธรรมในพุทธศาสนาอย่างเช่นเรื่องเออการมีสติหรือ mindfulness เนี่ยมันช่วยในการควบคุมจิตใจให้ดำเนินชีวิตอย่างสงบสุขได้ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญมาก อย่างในบทแรก ๆ เลย บทที่หนึ่งเนี่ยเขาเน้นการรู้จักตนเองหรือ self awareness
อือหือ
ใช้เทคนิคพวก self reflection การทบทวนตัวเองแล้วก็ฝึกสติ ส่วนบทที่ สอง ก็เน้นการจัดการอารมณ์ หรือ emotional regulation โดยเฉพาะเวลาเจอเรื่องตึงเครียดมาก ๆ ครับ
ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ การรู้จักตัวเอง จัดการอารมณ์ แล้วทักษะสำคัญอื่น ๆ ที่หนังสือเน้นมีอะไรอีกบ้างคะ
มีเรื่องการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพครับ effective communication ในบทที่ สาม
อ๋อ อันนี้สำคัญมากเลยสำหรับนักการเมือง
ใช่ครับ ต้องสื่อสารให้ชัดเจน กระชับ แล้วก็เป็นการสื่อสารสองทางด้วยนะ แต่ที่เขาเน้นเป็นพิเศษเลยคือการฟังอย่างตั้งใจหรือ active listening
การฟังอย่างตั้งใจ
ครับ กับการพูดอย่างชัดเจน clear speaking
การฟังนี่น่าจะท้าทายมากเลยนะคะ ในองค์การการเมืองที่ดูเหมือนทุกคนอยากจะพูดมากกว่าฟัง
จริงครับ ท้าทายมาก การฟังเพื่อให้เข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่รอจังหวะสวนกลับเนี่ย คือหัวใจเลยของการสร้างความร่วมมือลดความขัดแย้งครับ
แล้วถ้าเราเชื่อมโยงไปเรื่องการตัดสินใจล่ะคะ การมีสติ การรู้จักตัวเอง มันช่วยเรื่องการตัดสินใจยังไงบ้าง
โอ้ เชื่อมโดยตรงเลยครับ ในบทที่ สี่ เขาพูดถึงการตัดสินใจอย่างมีสติ หรือ mindful decision making คือมันไม่ใช่แค่ใช้ข้อมูลอย่างเดียวนะ แต่ต้องใช้ปัญญาด้วย ปัญญาที่มาจากการเห็นตามความเป็นจริง หรือที่ในพุทธเรียกว่า สัมมาทิฏฐิ right view นะครับ
สัมมาทิฏฐิ
ครับ คือมองปัญหาตามจริง ไม่เอาอคติ หรือผลประโยชน์ส่วนตัว ผลประโยชน์กลุ่มมาบังตา มันจะช่วยให้เราประเมินสถานการณ์ แล้วก็เลือกทางออกที่ดีที่สุดเพื่อส่วนรวมได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่คิดเรื่องแพ้ชนะระยะสั้น
เข้าใจเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดตัดสินใจพลาดไปล่ะคะ หรือว่าเจอความล้มเหลว ซึ่งในการเมืองนี่มันมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว คู่มือแนะนำให้รับมือยังไงคะ
ๆ ครับ ในบทที่ เจ็ด เรื่องการเผชิญหน้ากับความล้มเหลว facing failure คือหนังสือมองว่าความล้มเหลวมันคือโอกาสเรียนรู้ ไม่ใช่จุดจบนะ
อือฮึ
สิ่งสำคัญคือต้องยอมรับมันก่อน วิเคราะห์แล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ ด้วยสิ่งที่เรียกว่า ความยืดหยุ่นทางจิตใจ หรือ mental resilience
อืม ความยืดหยุ่นทางจิตใจ
ใช่ครับ ไม่จมอยู่กับความผิดพลาด ซึ่งผมเข้าใจว่าผู้เขียนเองก็มีประสบการณ์ชีวิตที่ต้องต่อสู้กับความยากลำบากมาเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ เห็นมีบทความพิเศษท้ายเล่มด้วยที่สะท้อนเรื่องการปรับมุมมองต่อความทุกข์
ครับผม และสุดท้ายเลยที่สำคัญไม่แพ้กัน คือบทที่ เก้า เรื่องการดูแลตัวเองทั้งกายและใจ mental and physical well-being ทั้งจัดการความเครียด ออกกำลังกาย แล้วก็เอาหลักธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างที่พูดไปตอนต้นเรื่องอานาปานสติ การรู้ลมหายใจ เพื่อให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่หมดไฟไปซะก่อนครับ
งั้นสรุปทั้งหมดนี่ก็คือคู่มือเล่มนี้กำลังจะบอกว่า การเป็นนักการเมืองที่มีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จได้เนี่ย มันต้องมองแบบองค์รวมเลยใช่ไหมคะ ทั้งพัฒนาข้างในตัวเอง รู้จักตัวเอง จัดการอารมณ์ มีสติ แล้วก็ต้องมีทักษะข้างนอกด้วย ทั้งสื่อสาร ตัดสินใจ บริหารเวลา สร้างสัมพันธ์ โดยเอาหลักจิตวิทยากับพุทธธรรมมาผสมกัน เป็นอะไรที่มากกว่าแค่นโยบายเฉยๆ แต่คือการเติบโตของตัวเองด้วย
ใช่เลยครับ มันเป็นการเติบโตส่วนบุคคลจริง ๆ ซึ่งทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า ถ้าแนวทางแบบนี้ การเน้นทำงานกับจิตใจตัวเอง การฝึกสติ การรู้จักตนเองเนี่ย มันกลายเป็นรากฐานสำคัญที่ผู้นำการเมืองให้ความสำคัญอย่างจริงจัง มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของความเป็นผู้นำทางการเมือง และก็ความไว้วางใจที่ประชาชนมีต่อพวกเขา ได้มากน้อยแค่ไหนในระยะยาว อันนี้น่าคิดต่อครับ